พูดถึงความสัมพันธ์ของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะคะ ก่อนหน้านี้ในยุคของพลเอกชาติชายชุนหวัน อดีตนายกรัฐมนตรีก็มีแนวทางเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ในยุคนี้ก็มีข้อเสนอโดยนักวิจัยนักวิชาการนะคะว่าน่าจะต้องเน้นการทูตที่หลากหลายและเน้นมิติที่เกี่ยวข้องกับประชาชนมากขึ้นค่ะ ติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐเตโชติอัศนีค่ะ
นี่คือชายแดนไทยลาว ประตูที่ประชาชนทั้งสองประเทศต่างเดินทางไปมาหาสู่ ท่องเที่ยว หรือซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน ชาวกัมพูชาเดินทางข้ามฝั่งมาประเทศไทย เพื่อทำการค้าขายและใช้บริการต่างๆในประเทศไทยอย่างคุ้นเคย หรือแม้แต่ชาวเวียดนามในเวลานี้ก็นิยมฟังเพลงของไทย แต่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับกัมพูชา ลาว และเวียดนาม กลับเริ่มต้นด้วยเสียงปืนในสนามรบ ในช่วงปี 2531 ประเทศไทยดำเนินนโยบายสนับสนุนสหรัฐ ส่วนประเทศกลุ่มอินโดจีนอย่างกัมพูชา เวียดนาม และลาว ยังคงอยู่ภายใต้การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ สถานการณ์ของอินโดจีนยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายในประเทศจากผลพวงของสงครามเย็น ไทยจึงมองว่ากลุ่มประเทศอินโดจีนคือศัตรู ขณะนั้นประเทศไทยเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คือพลเอกชาติชายชุนหวัน และประกาศนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า เพื่อสร้างความมั่งคั่งของไทยร่วมกับกลุ่มอินโดจีน ไทยพยายามสร้างสันติภาพภายในกัมพูชา ร่วมกับผู้นำเขมร4ฝ่ายในขณะนั้น มีส่วนส่งผลให้ความขัดแย้งในกัมพูชาสิ้นสุดลง นอกจากนี้รัฐบาลไทยเริ่มส่งผู้นำเดินทางเยือนเวียดนาม เริ่มสานสัมพันธ์กับลาวผ่านการลงทุน จากชายแดนที่เงียบเหงาไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน กลายเป็นประเทศที่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจร่วมกัน และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กระทรวงการต่างประเทศจัดงานเสวนาเรื่อง Marketplace to Partnership ทิศทางความสัมพันธ์ไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ระบุถึงการก้าวผ่านความขัดแย้งบนสนามรบในยุคสงครามเย็นของไทย และกลุ่มประเทศอินโดจีน สู่สนามการค้าและการต่อยอดจากสนามการค้ากลายเป็นพันธมิตรร่วมกัน แต่ความเป็นพันธมิตรของไทยและอดีตประเทศอินโดจีนเต็มไปด้วยความท้าทายมากมาย ผู้เชี่ยวชาญด้านประเทศลาวระบุว่าหลังความขัดแย้งระหว่างไทยลาว ประเทศลาวมีการพัฒนาเศรษฐกิจมากขึ้น จนขึ้นมาเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย แต่แนวคิดการมองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผ่านเส้นเขตแดน อาจกลายเป็นกับดักที่เลี่ยงไม่ได้
เมื่อเราระลึกถึงเรามองเห็นถึงเมือง กับความเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย เราจะมองเห็นถึงสิทธิ์และเสียงของตัวแสดงคือผู้เล่นที่เพิ่มมากขึ้นจากในยุค Battlefield to Marketplace Marketplace to Partnership ตัวแสดงมันเพิ่มมากขึ้นครับ นักธุรกิจท้องถิ่น นักท่องเที่ยว แรงงานที่ไม่ได้มีการบันทึกนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านกัมพูชาระบุว่าพื้นที่ไทยกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่ดีในแง่ชุมชน แต่หนึ่งในความท้าทายระหว่างความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศคือความเป็นชาตินิยม
แค่เราแตะเรื่องคำว่าโขนนะคะ ทุกคนลองนึกภาพนะคะมันเป็นไปได้ไหมคะถ้าเราจะทำอะไรที่แบบเฮ้ยนี่มันคือวัฒนธรรมร่วมมันคือ share culture อะแล้วมันก็จะเป็นดราม่าออนไลน์เรายังนึกไม่ออกเลยว่าเอ้ยเราจะทำยังไงที่เราจะสานสัมพันธ์ใน partnership ในส่วนของการไว้เนื้อเชื่อใจกันโดยที่จะไม่ว่านี่ของฉันนี่ของเธออะไรเงี้ยมันยากมากเลย
ผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามมองว่าแม้ไทยและเวียดนามจะไม่ได้มีพรมแดนติดกัน แต่การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดดของเวียดนามทำให้ไทยมองว่าเวียดนามคือคู่แข่ง
ที่สำคัญที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเราจะเป็น partnership ได้ไหมถ้าเรายังมองคนเวียดนามเป็นคู่แข่ง partnership ที่ว่าเราก็แข่งกันได้นะคะ แต่เราช่วยกันแข่งดีไหม เป็นไปได้ไหมที่ไทยเวียดนามมีศักยภาพ มีทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรู้ความสามารถ จะสร้างโน้ตฮาวจะสร้าง knowledge พยายามทำให้ตัวเองอ่ะเป็นคนรับจ้างผลิตให้น้อยลง แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยค่ะ สามารถสร้างอะไรต่อมีอะไรขึ้นมาได้เอง อันนี้ค่ะคือสิ่งที่ท้าทาย
สิ่งที่นักวิชาการทั้ง3ท่านเห็นร่วมกัน คือประเทศเพื่อนบ้านของไทย รู้จักประเทศไทย รู้จักนักการเมืองและวัฒนธรรมของไทยเป็นอย่างดี แต่คนไทยไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านมากนัก ทั้งหมดนี้จึงอาจเป็นความท้าทายของไทย ในการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศรอบข้างด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง กัญญาณัฐ เตโชดัชนี Thai PBS รายงาน